โป๊อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
โป๊อยู่อย่ามองนะ
อะไร
อะไรอ่ะ
นะ
เอาไปแข็งอะไรเนี่ย
โป๊อยู่
ทำอะไรอยู่
หมู
ก็โป๊อยู่บอกเขาโป๊อยู่
อย่าไม่เป็นไรหรอกหมูเด้งได้หมูเด้งได้
เด้ง
แค่มันบ่
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาทานข้าวมื้อค่ำกันครับผม นะ ก็
ยังวิดีโอคอลมาหา
ไม่มีไม่มีอะไรมากครับก็เป็นในนี่นะครับ
ไม่พูด
มือว่ะ
นะ
เนี่ย
จิ้มจุ่มกันนะครับ
เนี่ย ไปพูดใส่
เตี๋ยวฮอตเตี๋ยวฮอตเขาเรียกเตี๋ยวฮอตนะ
ภาษาก็ยังไม่พูด
นี่ใส่นี่
เนี่ย
ถูกเงียง
บอกว่าภาษาไม่ยังพูดเลย
ไอ้ใบอันนี้
มันเกี่ยวมาก
บอกก็เกี่ยวอยู่ไป
ใบอีเลิศ
ไปเลย
นี่เลย
พอมันกินพอแย่ๆมันบ่ลุยแสบบ่ได้มันกินผักอันนี้
หวานอยู่ยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่ครับวันนี้ทานนี่ครับ
เห็นแต่ติ๊กต็อกเจ้า
หลบหลบหลบ เอาอันนั้นหลบ นี่ครับวันนี้เราก็นี่ครับ
เดี๋ยวจะคุยกับ
อ้าวแข็งอยู่ไหม
โอ้
โอ้กันเด้อ
มันแข็ง
มันแข็งเลยสิ
อย่าพร้อมเลยดีกว่า
เหรอ อืม โทรไปหาโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เรื่องบอกแม่ แม่พร้อมมือไหน
ยังละวัน
แม่ที่พร้อมจังใดล่ะโอ้พร้อมไหมยัง
ยังอ่ะ อยากได้เมีย
เด็กเนี่ยสนุก
บอกว่าเดือนสิบสองเดือนบ่
เก็บตังค์ไม่ได้เลย
ขอให้ขึ้นคำว่ามาพร้อม
พร้อมเมื่อไหร่ค่อยนั่นอย่าเพิ่งไปนัดนัดเขา นะไปนัดอะไรเขาแบบ
โอ้
เดี๋ยวนี้ไม่พร้อมหอบไม่ได้ไหม
เออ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 แม่พี่ให้
ตอนไปไอ้เนี่ย ไม่มีใบสัญญาคุยกันนะ
เนี่ยสอง
คุยกันเปล่า
สองคนไปเซ็นไว้อะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย
พูดความจริงก็ไม่นั่นนะ
เออไม่พร้อมก็บอกไม่พร้อมก็จบแล้ว
เออ เนี่ยฮะ
ไม่ยอมรับไงความจริง
ที่หาให้แม่ไม้ทุกคนรวย เจ้าของร้านเจ้าของเฮ้ยติดต่อคนเอาไหมเจมิ่งเจรู้จักเจมิ่งไหม
เรามีอยู่สารา ใคร
เอาป่ะสวัสดีครับ
ใครอ่ะ
สวัสดีพี่
เย็ดเป็ดไข่
พี่นาลีสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่เกษมสวัสดีครับผม เสียมสันสวัสดีครับสวัสดีนั่งนั่งคุยกันนะฮะนั่ง นั่งคุยกันขำๆครับ ทานข้าวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ เออเขาเรียกอะไรกินจิ้มจุ่มป่ะ
เย็ดเป็ดไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายดูครับ เดี๋ยวดีผมเนี่ยกินกินกับ
เว้ย งาม
ลูกหลานครอบครัวหลานมาครับ
เจมีเงินโอ้ยรุ่นรุ่น
เฮ้ย
นี่หลานมาหาก็เลยอ่ะซื้อ
แย่มึง เจสองมาล่มเลยออกติ๊กต็อกกันดังๆเลย
สันเนื้อ เนื้อนะมาลวกกินกันนะครับผมเนี่ย
ใส่เสื้อสายเดียวแบบทาแป้งแดงๆเลย
ฮะกินง่ายๆแล้วก็มี
เด็ก
ทาแก้มเนี่ย
กุ้ง
น้องน้องไม่เคยเห็นเนี่ยน้องน้องไม่ได้เบิ่งเลย
กุ้งไปแค่นี้แหละ นะครับผมไปมาครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่เกษมสัน
บอกว่าในป่าเลย ป่า
ทานข้าวยังครับพี่เกษมสัน
ใส่เสื้อสายเดียวคนคนอุบลหรือคนอุดรนะจ๊ะมา
มากินด้วยกันนะครับ
ใส่เสื้อสายเดียว
ก็คุยลูกหลานบอกรู้จักเกมมิ่งไหมมันไม่รู้จักก็หัวเราะกันนะเกมมิ่งอ่ะ
เสื้อ สีแดง แล้วก็ทาแป้ง
เออ
ทาแก้มแดงๆทาปากแดงๆเออเขียนคิ้ว สองพัดลม
ไอ้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้าแวะเวียนนะครับ ก็
โอ้ยดังขนาดเลย
ขอบคุณครับ ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่อะนานๆนานๆทีทีไม่ค่อยจะว่างฮะ
แม่ตาของน้ำแบบนี้ขอน้องเด้อแต่กูมืนมากเลย
เพราะว่างเมื่อไหร่ก็ก็เนี่ยฮะก็เจอกันครับผมขอบคุณมากครับผม
มาอยู่สาด
เนี่ย
โอ้ยถ้ากูเขาไม่เหยียบก่อนน้ำแข็ง
ไอ้ตั้งไอ้ไอ้ตั้งตากระติ๊กไง
น้ำตัง
กรุงเทพมันเนี่ยมาหันกระทิมไป
เนี่ย
ก็ได้
อันนี้ไลฟ์ยูทูบมีคนมีคนดูเท่าไหร่ สิบเก้าคนป่ะ
สารกันสิบ่ได้เลยคนยางของน้ำ
ฮาชิยอง
ไม่ดูดิมีคนดูเท่าไหร่สิบเก้าคนป่ะ
สิบเก้าคน
โซดาเบิร์ดไอ้โอ้แล้วโซดาเบิร์ด
เออ
นี่ในขวด
ทักทายครับหลานทักทายนะครับ
ได้ปะ เอาเถอะเปิดเรื่องไหน
คนนี้คนนี้โสดครับคนนี้โสด
ฮาชิยอง
<laughs> โอ้โหโต
เอาออกหนุ่มเกาหลีไปแล้วอ่ะ
คุยเล่นกันนะครับ
เอาเอาจริงก็ได้เอาจริงก็ได้
เดี๋ยวยายเอ็นนี่ไม่ออกอากาศไปได้ ปิด
เอาจริง
แก้วไปไหนวะ
ครับพ่อ
อ๋อ
โชว์ให้ใหม่ครับ
ขอบคุณมาก
โอ้ลูกใส่บริการขนาดนี้ยังขาดหาแก้ว
ครับ สาสามติ้งเมื่อกี้
วันอาทิตย์มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนไหมครับผม
โทษได้อีก ได้กูว่า
เอาตัวรอก่อนเงินเงินขอเยอะแล้ว
กูว่าแล้วสวยๆปกติเออ
พี่ชูไหน ตรงนี้มีคนดูเท่าไหร่ดู
เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเจ็ดขี้คนกด้ไลค์สิบคนอ่ะใช่ปะ
โอ เออเออ
หนึ่งคน
เอ้ยไม่ต้องอะไรแค่คนดูเอา
เออนึกว่าสิบ
ชื่อ
เดี๋ยวช่วย
ก็ก็อ่า
เอาเรื่อง เอาไอ้กล้อง นั่น
ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพนะครับอยู่กทมแถวพระรามสามนะครับ อากาศก็ ไม่
มันมี
ก็อุณหภูมิช่วงนี้เหรอฮะ
มันมีลูกชิ้นอันหนึ่งไอ้มากเลย
เนี่ย
กำลังดีไม่ร้อนไม่หนาวครับผม
ชิ้น มันคล้ายๆมันเกี่ยวกับลูกชิ้น ชิ้นอหย่างเต้าหู้อ่ะ
แต่กลางวันจะร้อนหน่อยบ่ายๆร้อนหน่อยครับมีแดด
แซ่บอีหลี ต้มใส่มาม่าโอ้โหโคตรสุดยอดเลยไหม
โอ้ไอไอที่มันเป็นเป็นสีเหลืองเนี่ยบ่
เออ
โอ้
สวัสดีครับผม
เต้าหู้อะ
อ่าพี่อะไรภาษาอังกฤษว่าอ่านไม่ออกครับพี
อันนั้นเคยเคยกินยังไงแซ่บแซ่บดี
่
เพราะว่าไอ้ไอ้อยู่เดียว
คุณอะไรนะ
ไอ้เนี่ยไต่บ่ไอ้ไปโลตัสมามาม่าไต่
เออ
<laughs> เนี่ยมาเอาหมอของเขาเมื่อ
อ่านว่าอะไรฮะพัน
เออ
คุณพัน
นี่
เดี๋ยวผมพยายามสะกดก่อนภาษาอังกฤษ
แต่แต่ถอดถอดออกมาแสบก็ได้ถอด
ทอดก็แซ่บ
นั่น
แต่ว่าปิ้งบ่แซ่บ
ปิ้งโอ้ยบ่มันแห้งไหมไอ้
อืมมันแห้ง
เออมันแห้งแห้งก็ถอดอีกอ่ะเออ
มันเป็นลูก เขาเอิ้นอิหยังลูกชิ้นเต้าหู้อะมากมากเลย
เออ
ลงท้ายด้วย
ต้มใส่มาม่า
U C H นะครับสวัสดีนะครับผม
มีแสบถ้าตัวเธอมา
อืม
นุ่มๆไปเลยไอ้
ไอ้ไอ้เรื่องงานหายผมไปซื้อมาม่าสองห่อแล้วก็ไข่สองหน่วยแล้วก็ลูกชิ้นอันนี้แหละแล้วก็นี่แหละ
ก็ ลูกหลานมาก็มานั่งคุยกันนะนะทานอาหารทานอะไรกันนะจิ้มจุ่มก็ว่ากันไปนะครับ
ไอ้เต้าหู้อิหยังที่เตซื้อมา และสิบบาท
เต้าเต้าหู้ยี้ก็แถมแหละพี่
เออ ไปต้มใส่มาม่า
เออ
เพราะว่า ไอ้เขางานบ่ายสองเลิกห้าทุ่ม เขาก็มีเขาโรงแรมกินเหรอบ่กินบ่แซ่บ ก็เลยกินมาม่า กูก็ บางเมื่อเบื่อมาม่าก็มีเขาโรงแรมแต่ตอนต้องไปก่อนเด้
นี่ครับเป็นเนื้อเนื้อต้มเปื่อยๆหน่อย
เพราะว่าแคนที่ได้มันปิด
ไม่เปื่อยก็ไม่ไหวนะครับ
ปิดบ่าย
ฟันไม่ค่อยดีแก่แล้ว
เขาเขาบ่ายสองสิ
อืม
นี่ครับแซ่บๆ
แคนที่เขา ปิดบ่ายมันต้องไปสิบเอ็ดโมงไปกินก่อนหมู
ร้อนหน่อย
เนี่ย
เพราะว่าเคนแคนทีนไม่มีเวลาเปิดปิดไง มันสิมียามมื้อเช้าคือ หกโมงเช้าถึงแปดโมง แล้วก็มีสิบเอ็ดโมงถึงถึงบ่าย
พอเที่ยง ขึ้นไป
อืมแล้วก็มียามแลง ห้าโมงถึง หกโมงสินะ
เออ
เขามีแคนทีน มันจะมีเซฟเฮ็ด เห็นเขาเขาให้พนักงานกิน
มีมีเซฟอีกเซฟไม่
มี
โอ้ยใครเขาเจ้าเจ้าว่ามาแสบเขาด่าเลย
เอาไอดาหลายเทื่อ จนอ้ายลงไปเฮ็ดเอง โอ้ มื้อใดมาไข่ แล้ว ลูกค้าเขามาเฮ็ด
เออ
ทอดไข่กินอิหยังในโรงแรม แล้วเขาเช็กเอาต์เขาสิเหลือไข่ไว้
เออ
มื้อนั้นเหลือสองหน่วยมั้ง ต้มอิหยัง ต้มยำ
อืม
ต้มต้มต้มแซ่บ ใส่เห็ดนางฟ้าแล้วก็มี ผัดกะหล่ำ เฮ็ดเป็นตรงนี้ว่าได้ไข่สองหน่วยมั้ง เปิดกระทะผมจะเจียวไข่กิน
เออ
ไอ้เหี้ยกูทำให้มึงแดกมึงไม่แดกอะแดกไม่เป็น แดกไข่เจียวมีปัญหาอะไรเปล่า เออกูยอมมึง ก็เปิดกระดาษก็พุ่งพุ่งพุ่งถอดไข่ย่างไปแค่ที่นะ
เออ
เพราะว่าแค่ที่นี่อยู่ชั้นสี่ สี่เอ
ฮัลโหล
ของอาหารนี่อยู่หน้า
แซ่บยัง
อืม
มันจะมีลูกค้าเขาจะไปสั่งอาหารพวกฝรั่งพวกหยังเจมก็สิเฮ็ดนะ เขาสิมีแบบ ให้ให้ลูกค้า
ให้ลูกค้าเลือกไว้
โน้ลูกค้าแล้วสิไป
หรือตามสั่ง
เอาพิมพ์พิมพ์ใส่
ไปสั่งเอา
โอ้ตามสั่งเลย
บ่
มันเป็นบุฟเฟ่ต์มันจะมีไส้กรอกมีแฮมมีหยังอ่ะ
ว่าไง โอ้อาอาหารฝรั่งว่าว่าไงน่ะ
ไข่ ไข่ดาวหรือไข่
อ่า
ไข่หยัง แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเขาจะเลือกมันเป็นบุฟเฟ่ต์
อืม
แล้วก็สิมีเชฟ
ลุงสิอยู่บ้านบ่
เดี๋ยวไป
เขาเขาสิเฮ็ดให้พนักงานเออ
อ่า
ลูกค้าเขาสิกินเออมีช่วงเขาสิมีเป็นเมนูอะเฮ็ดให้ให้ ให้พนักงาน
อืม
แล้วตารางงานไอ้ตาราง
พอก็แซ่บไปอยู่บ่
ว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังให้กินยามมื้อเช้าเฮ็ดหยังให้กินเที่ยงเฮ็ดหยังให้กินจังซี้นะ
อ่า
บางเทื่อก็เห็นเมนูอะ
เบาอ่ะ
บ่แม่นให้พิมพ์ตาภาพประทอนบ่เรื่องใด
บ่อยาก เบา ตาดี
คือเอาความ
บางเทื่อลงไป ไปเห็นกำลังกินให้พนักงานกินไอ้ตอนไปเจอน้ำไฟ
เนาะสร้างภาพคือจะแยกกันอยู่คนหมอง
เออ
โอ้ยกูปรุง แม่นกระทะใหญ่ก็ผัด พนักงานมันแม่นแน่นอนเขาผัดกระทะใหญ่
เออ
อิหยังเรื่องจริง
ในเรื่องโอไปล่ะ
เห็นแล้ว
เอาสิแยกกันพิมพ์
มันเนี่ย ปรุงเองเนาะ
เออ
กระทะใหญ่
ว่าสร้างภาพคือบ่พอ
เอ้าอีหลี ทัน
เออ
กระทะใหญ่ กระตะหลิวใหญ่
โมโมโมแม่นมันชินไปเสียบบ่เฮ็ดเฮ็ดให้ฝรั่งฝรั่งมันมาว่างรสจัดเลย
แม่แม่ก็ แม่ก็พอฮู้ตัวแม่ก็มีอยู่เพิ่นหนึ่งมีแต่
แม่นบ่
ฝรั่งเขาเขาจะมีบุฟเฟ่ต์ให้เลย
มีแต่ฟันโอ้มีแต่หา
เออ
แต่ว่าฝรั่งบางคน
บ่ฮู้อยู่ตัว
สั่งผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วแต่เขาก็มาเฮ็ด
อ๋อ เออ
ข้างนอกเอาแต่เขาเฮ็ดบุฟเฟ่ต์ก็มีแบบ
เนี่ย
ไส้กรอกแฮมไข่ดาวไข่ไข่ข้นไข่
อ่า
ไข่เจียวอิหยังเลยเขาสิเลือกกินแล้วก็มีผักผลไม้อิหยัง
แล้วอีพ่อก็ว่าชวนไปหาอีก
อาหารผลไอ้อาหารสุขภาพ
ชวนแม่ไปหาหมอ
แต่ฝรั่งบางคนแบบ
มันจะไปตกปลาบ่
มักข้าวผัด
เออ
เขาสิสั่งข้าวต้ม
ตกปลา
ลงข้างๆทาง
หนูอยากไป
ถั่ว ถั่วดำกินหนม
คือเห็นเขาว่าหลาย
กินหนมนาไหมกินหนมนาไหม
<laughs> นมหนาไอ้
กินหนมนาไหม
ไอ้เอาไงไอ้
กินหนมนาไหม
ลืมเฮ็ดงานนำบ่
นมหนา
น้ำลายกินดัก
ตอนแรกไม่รู้ว่าไอ้หนมนาอะไรวะโอ้
เดี๋ยวถ้ากินตอนกลางคืนแล้วไปเอาหนมน้าไปหนมน้า
เอาหนุ่มน้าคืออย่าง
เอาเขาอยู่ผู้เดียวอีหลีแม่ก็
นมหนาเอาสารในคุกเนี่ยไอ้
ไปซักผ้ามาให้
เอาทุกมาขอเอาขนมมาเจ้ากินน่ะแล้ว
ซักผ้า
อ่า
เจ้ากินวะ แล้วย่ำขึ้นของมาต้นขึ้นเลยขอว่าหนมหนาเนาะเพราะว่าขออายุหลายกว่าเจ้าเนาะขอเรียกว่าหนมหน้าหนมนะ
โอ้มึงหูจักมึง
หนมนะ
มึงรู้จักนะ
ไม่เห็นในเห็นในติ๊กต็อกไง
โอ้ดังกระจายทำ
อย่างนี้นะวะ
ก่อนซัก
เออ
หนุ่ม
ผ้า
มันดังดังยังไง
น้าหนุ่มน้า
ก็มี
หนุ่มน้ากินดากมึงเลยวะ
ไป
เออก็สายสายหยอดสุดเด๋ไปมาขอบุหรี่ไอ้
เออ อ๋อไซยอสุรี
เออใช่ขอบุหรี่มันนึงเออ
กินถั่วครับถั่วต้มครับ
ยังอะที่ว่าไอ้ที่ว่าตั้ง
แล้วก็อย่าอย่าซีเร่งเดี๋ยวสู้ลิง
เออ
เนี่ยพ่ออย่าซีเร่ง
สองห่อใส่ไข่เนี่ย
เออ เส้นหยอซีหมอสองห่อใส่ไข่
กำลังเดือดแล้วครับเดือด
เออเช็ดยอสองห่อ
เออ
คืออย่าง
มันแปลว่าอย่าง นี่แหละไอ้แปลว่าสิใส่ยังยังสี่ล่ะ
หนึ่งกินตรง
เออ
เช็ดยอซีมอสองห่อใส่ไข่
เออ แม่น
ปิดเบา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 เออ
อืมพอแล้วมั้ง
สายหยอสุดเดนี่มาแค่
มันเดือดแล้วต้องเราต้องเบา
กับอย่าซีเร่งเดี๋ยวสู้ลิง
คนนี้ครับ
อย่าซีเร่งเลยอย่ากดตีนเดี๋ยวโดนตีน
คนนี้มาหานะครับหลานคนนี้มาหา
คนดูเท่าเดิมสามคนแล้วโอ้
<laughs>
โหโดนตกแล้วอ่ะ
เนี่ยให้
มันใส่ของหมด
พอพอให้ดูตั้งไอ้
เอาใส่ไปเลย
ยอดตกเลย
แมวแม่แม่กุ้ง พ่อเอากุ้ง
นายขอบคุณนะครับ
คิดนะน้องแกอ๋อมันมาไก่เนี่ย
ที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับกับ
เอาเสียอีหยัง
นะครับผม
บ่
อืม
อยู่ว่าเขาเส้นมาหน่อยเจ็ดสิบ
อืม
กลางเดือนกลางเนาะ
เดี๋ยวไว้
ว่าเหม็นอีกเลย
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
ไปหาเอาไปเรื่อยๆเขาเอาของเก่า
พรุ่งนี้อาจจะไปเที่ยวข้างนอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับ
หมอมันเป็นของเก่าขายดีมันยังเปลี่ยน
ขายดีต้องขีดขาดออกไปสู่
ถ้าไม่ลืมนะ พรุ่งนี้มีโปรแกรมจะไปข้างนอกครับผม อ่า
บอกว่า
ใครก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
พร้อมแดดเดียวกินมาแดก
อิ่ม
เอาแม่มาตากเขา
โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจยังอีกเลย
เนาะ
ก็ลูกไส้เขาว่ามันสิเอาเมีย สิแต่งหมดเลยยังอิ่มบ่อิ่มใจเหรอ
คิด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  คิดหนักคิดหนักโอ้ยก็ไม่ถูก
แต่นี่ซีเรียสอิ่มเอาอยากได้อยากได้ลูกไผ่อะไร
อืม
อ่ารุ่นรุ่นนี้มันต้อง ไม่เหมือนไอ้ไอ้นั่นนะไอ้วะ ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ติ้ง
ติ้งไอ้ตั้งไม่เห็นมีใครมาทำเรียกร้องอะไรวะ
ไอ้ต้องไอ้ต้องหนักไอ้ต้องหนักกว่าเพื่อนเลยตอนนี้
เออ
อืม
เออ
นี่มาว่าบ่หนักหรอกมันอยู่โซ่สองเองน่ะ
อืม
มันบ่หนักแน่นพอ
โอ้ย
เฮ้ยออกอากาศอยู่อย่าพูด
แม่งหมุดของแก้ว
ล่ามกับพ่อแม่
ฮะ
อย่าพูด
ล่ามกับพ่อแม่
อย่าพูดอย่าพูด โอเคนะครับเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ถ้าผมไปเที่ยวไหน
มัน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 บ่ได้ล่ามแม่ตัวมันเอง
ไคอยติดตามแล้วก็ ชมนะครับ <laughs> ในวันนี้ขอบคุณมาก
เออ
ล่ามกับพ่อแม่
นะครับที่เข้ามานะครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงครับราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย
ผู้ใดล่ะ
เออมองของแก้วออกมาได้เลยนี่แมวออกเนี่ย
โอ้ยกับมือโจกออกที่ไรทิ้งส่วนหัว
โจกออกบ่ออกเนี่ย มึงดิล่ะ
ทะเลาะกันจนหมด
กินมันเลยหมดตัวหน่อย
เฮ้ย